พร้อมๆกันต้องบอกเลยว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆตีเทิร์นเข้าหน้าร้านเลยใครหาอยู่นะครับบอกเลยว่าคันนี้ราคาดีมากๆที่สำคัญบอดี้โครงสร้างสวยเดิมนะครับบอดี้โครงสร้างสวยเดิมไมล์น้อยด้วยนะครับรอย แทบไม่มีรอยย่นเลย นะครับถือว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษาได้ดีมากเบาะเนี่ยใหม่มากนะครับสภาพเบาะใหม่มากไม่มีรอยย่นเลยนะครับไม่มีรอยย่นเลยติดต่องานหรือว่าใช้ในครอบครัวใหญ่ๆ นะครับตอบโจทย์เลยนี่ไม่เคยแตะพื้นนะครับยางอะไหล่ไม่เคยแตะพื้นเนี่ยสีแต้มจากโรงงานอยู่ครบเลย นะครับลายเส้นสีแต้มจากโรงงานสวยกิฟคันนี้นะครับใครที่ได้ไปถือว่าคุ้มค่ากับราคามากๆ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับ เอ อาร์ ทิตมงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีครับผมวันนี้ผมมีนะครับรถ D segment รถสไตล์ผู้บริหารนะครับ Honda Accord จี เก้า คันนี้เป็น สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันสิบสาม นะครับสีดำสวยๆต้องบอกเลยว่าใครที่หารถ D segment รถสไตล์ผู้บริหารรถใหญ่นะครับที่นั่งสะดวกสบายไปกันได้หลายคนนะครับที่สำคัญคันนี้ราคาดีมากๆเพราะว่ารถใหม่ราคาเป็นล้านนะครับวันนี้เหลือไม่ถึง สี่แสน บาทแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชมบอดี้โครงสร้างตัวรถและก็คอนเฟิร์มสภาพไปพร้อมๆกันต้องบอกเลยว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆตีเทิร์นเข้าหน้าร้านเลยนะครับใครหาอยู่นะครับบอกเลยว่าคันนี้ราคาดีมากๆที่สำคัญบอดี้โครงสร้างสวยเดิมนะครับบอดี้โครงสร้างสวยเดิมไมล์น้อยด้วยนะครับเนี่ยให้ดูสภาพห้องเครื่องนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด cc หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้านะครับผมขับดีขับสนุกเร้าใจแน่นอนนะครับเนี่ยสีแต้มจากโรงงานอยู่ครบนะครับคันนี้เจ้าของเดิมมีการเคลมประกันชั้นหนึ่งมานะครับน็อตฝากระโปรงมีรอยแกะรอยถอดนะครับแต่ว่าฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับสติกเกอร์อยู่ครบเลย นี่สติกเกอร์มอกนะครับ ต่างๆอยู่ครบนะครับหม้อน้ำเดิมโรงงานนะครับเนี่ยโลโก้ยังอยู่ครบคานหน้าเดิมเม็ดอาร์คมาร์คจุดต่างๆนะครับสวยเดิมบอดี้โครงสร้างเดิมนะครับไฟหน้า เป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะครับมีไฟ daytime running light ไฟตัดหมอกมาให้ครบพร้อมใช้งานนะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้สวยๆนะครับ Accord จี เก้า ล้อแม็กได้ขอบ สิบเจ็ด นะครับยางมิชลินนะครับผมยางดีดอกเต็มใช้งานได้ยาวๆแล้วก็ภายในนะครับคันนี้จะเป็นสีเบจนะครับผมตัดกับสีตัวรถนั่นเองนะครับนี่ ภายในสวยมากนะครับนี่เข้ามานั่งอยู่ดูด้านในนะครับดูหรูหรามากๆนะครับผมพวงมาลัยแล้วก็คอนโซลต่างๆนะครับก็จะตกแต่งด้วยลายไม้สีเทาดำนั่นเองนะครับเนี่ยสตาร์ทให้ดูเลขไมล์ด้วย ด้านข้างนะครับก็จะมีปุ่ม ตั้ง Memory Seat นะครับสองตำแหน่งให้นะครับอ่าแล้วก็ปุ่มพับกระจกนะครับ ปรับกระจกต่างๆนะครับ จะอยู่ด้านข้างตัวรถ นะครับ ถัดมามาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ ไมล์คันนี้ใช้งานมาน้อยนะครับ ไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้ๆเดิมๆเลยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ มี cruise control มาให้ด้วยอ่าพวงมาลัยถือว่าดีไซน์มาออกแบบสวยนะครับ หุ้มหนังแท้นะครับ กระชับมือเนี่ย ขับสสะดวกสบายแน่นอนนะครับ กุญแจก็เป็นแบบ push start นะครับ เป็นกุญแจ keyless มีกุญแจให้ครบ สอง ดอกเลย นะครับ มีกุญแจสำรองให้ด้วยครบ สอง ดอกเลย นะครับ คันนี้ถือว่าถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ ถือว่าสมบูรณ์มากๆ แล้วก็ จอตรงกลางนะครับ ก็จะมีระบบ Navi มาให้ จอตรงกลางนะครับ ก็จะมีระบบ Navi มีอะไรต่างๆมาให้เลย อ่า นี่ระบบนำทาง Navigator นะครับ มีครบนะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้สบายๆนะครับ มีช่องเก็บเหรียญมาให้นะครับ อ่าแล้วก็มีปุ่มกดม่านบังแดดด้านหลัง นะครับ ที่ อ่าเพิ่ม ความ หรูหรานะครับอ่าแล้วก็ความสะดวกสบายนะครับแล้วกดให้ดูนะครับม่านม่านบังแดดด้านหลังจะเป็นแบบออโต้นะครับ กดขึ้นมาแล้วก็กดลงได้เลย อ่านะครับ เบาะคู่หน้าก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าแอร์แยกอิสระซ้ายขวา นะครับอ่า เป็นกดออโต้ก็ได้นะครับ แยกอิสระซ้ายขวา ตั้งฝั่งนู้นร้อนฝั่งนี้เย็นก็ได้นะครับ สามารถเลือกความสะดวกสบายของท่านได้เลยนะครับ เบาะถือว่าใช้งานมาน้อยมากนะครับ แทบไม่มีรอย แทบไม่มีรอยย่นเลย นะครับ ถือว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษาได้ดีมาก และคู่มือต่างๆ ยังอยู่ครบ สมุดคู่มือการใช้งานอยู่ครบ นะครับ อ่า คันนี้สมบูรณ์รับประกันราคาดีด้วยนะครับผม ราคานะครับ กลางคลิปแล้วนะ ขอแจ้งราคาหน่อยสำหรับใครที่สนใจ Honda Accord คันนี้นะครับผม ผมขายเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทต้องบอกเลยว่า ไม่มีข้อจำกัดเรื่องของเงื่อนไขการขายนะครับผมซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดเลย นะครับ จะซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดเลยนี่ด้านหลังกว้างนั่งสะดวกสบายมากๆนะครับ ด้านหลังถือว่าสภาพเบาะเนี่ยใหม่มากนะครับ สภาพเบาะใหม่มาก ไม่มีรอยย่นเลยนะครับ ไม่มีรอยย่นเลยนะครับ บ่งบอก ถึงเจ้าของเดิมเนี่ยไม่ค่อยได้นั่งด้านหลังแน่นอน นะครับ มีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังมาให้ นะครับ แล้วก็ม่านบังแดดก็จะมีให้ ทั้ง ประตูคู่หลังและก็ด้านหลังนะครับนี่ นี่เพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับ ตรงกลางก็จะมีที่พักแขนแล้วก็ที่วางแก้วมาให้สองตำแหน่งนั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็เพิ่มฟังก์ชันที่สามารถอ่า เปิดล้วงเก็บของ นี่ล้วงเข้าไปในช่องเก็บของด้านหลังได้นะครับลืมของไม่อยากจอดรถนะครับอยู่ด้านหลังก็สามารถเปิดช่องตรงนี้ล้วงเข้าไปอ่าเอาของเอาสัมภาระเอาเอกสารด้านหลังได้เลย นะครับหรือว่าเบาะ ตรงนี้เบาะก็สามารถพับลงได้เช่นเดียวกันนะครับเบาะสามารถพับลงได้ อ่าเดี๋ยวเปิดให้ชมห้องโดยสารด้านหลังกันด้วยนะครับกว้างขวางสะดวกสบาย นะครับเหมาะกับรถที่จะไปติดต่องานหรือว่าใช้ในครอบครัวใหญ่ๆ นะครับตอบโจทย์เลยนี่ อืม มันเอ่อ ตัวนี้จะเป็นปุ่มที่เอาไว้สำหรับพับเบาะนะครับพับเบาะ ที่บอกไปนะครับด้านหลังก็จะช่องเก็บของก็จะมีถาดรองพลาสติกมาให้นะครับนี่ตรงรุ่นของ Honda Accord เลยนะครับด้านล่างก็จะเป็นล้อแม็กยางอะไหล่ นะครับไม่เคยแตะพื้นนะครับยางอะไหล่ไม่เคยแตะพื้นเนี่ยสีแต้มจากโรงงานอยู่ครบเลย นะครับลายเส้นสีแต้มจากโรงงานสวยกิฟคันนี้นะครับใครที่ได้ไปถือว่าคุ้มค่ากับราคามากๆนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง นะครับสนใจโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า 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 หนึ่ง มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับเนี่ยเดี๋ยวแพนให้ชมรอบๆตัวรถกันด้วยนะครับ อ่าแพนให้ชมรอบๆตัวรถกันด้วยนะครับ เนี่ยสังเกตดูความเดิมนะครับ กระจกโลโก้ Honda นะครับมีครบทุกบานเลย นะครับกระจกเดิมโลโก้ Honda มีครบทุกบาน นะครับสวยกิฟสีดำ ยางดีดอกเต็มยางมิชลิน นะครับผมนี่ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับดอกยางเต็มๆอ่าเดี๋ยวดูปียางนิดนึงยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด นะครับผมยางมิชลิน อ่า สวยๆคุ้มค่าน่าใช้ใครอยากได้อยากเป็นเจ้าของนะครับผม ย้ำกันอีกครั้งโทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า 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 หนึ่ง ฝากไว้ด้วยกับ Honda Accord รถสวยๆราคาดีๆราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนช้าไม่ทันแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เออาทิตย์มงคลคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ